สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมเสน่ห์จันโกเมนนะคะ เมื่อวานนะคะ เห็นเขาออกดอกแล้วก็ดอกเขาบานแล้วนะคะ มาดูตอนเช้านะคะ ท่านผู้ชม นี่ค่ะ มีหุบได้ด้วย นี่เลย อือหือเสน่ห์จันโกเมน มีดอกแล้วนะคะ ตั้งแต่เอามา ดูใบเขา สวยงามมาก นี่ โอ้โห ใบใหญ่ใบอ้วนสมบูรณ์ ที่บ้านตอนนี้เสน่ห์จันโกเมนกำลังออกดอกนะคะ เขาบอกว่าจะมีโชคมีลาภ นี่ค่ะ ดูใบของเขานะคะ เห็นแล้วก็แบบว่า โอ้โห อะไรจะสวยขนาดนี้ นี่ค่ะ ความงามของเขา ใส่อะไรทราบไหมคะ เคยถ่ายให้ได้ชมแล้ว พอเราหุงข้าวนะคะ มีน้ำสาวข้าวนะคะ เราก็เอามาเท เขาก็จะสวยงามแบบนี้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ใครที่มีต้นไม้ที่ยังไม่สวยงามนะคะ บำรุงด้วยน้ำสาวข้าวนะคะ เอามาเทเลย เทเป็นบางครั้งนะคะ ไม่ใช่เททุกวันนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็อีกต้นหนึ่งนะคะ อยู่ข้างบ้าน ตอนนี้เขามีดอกแล้วนะคะ เศรษฐีวินสันนะคะ หรือว่าเรียกกันหลายชื่อ นี่นะคะ ตั้งแต่ปลูกมาเพิ่งเคยเห็นดอกเขา ดูดอกเขานะคะ เชื่อกันว่าถ้าใครปลูกก็จะ ถ้าเขาเป็นดอกก็จะมีโชคมีลาภ โอ้ พูดแล้วขนลุกเลยค่ะ ตอนนี้ดูดอกเขานะคะ มีสามดอกนะคะ ดูความงามของเขา ไม่รู้ว่าเขามีกลิ่นไหม ไม่ได้กลิ่นนะคะ แต่ได้กลิ่นข้างๆก็จะเป็นดอก ดอกนี้นะคะ นี่ ที่ได้กลิ่นโชยมา นี่ ดอกนี้เลย หอมนะคะ แต่ว่าดอกนี้เขาไม่น่าจะมีกลิ่นนะคะ หรือยังไงคะ นี่ค่ะ เศรษฐีวินสันนะคะ โอ้โห ตั้งแต่ปลูกมานะคะ เพิ่งเห็นดอกเขา ปลูกไว้กระถาง จริงๆใบเขาก็ออกมาเรื่อยๆนะคะ แล้วแต่ความเชื่อนะคะ ตอนนี้เขาสวยงามมากนะคะ แต่ว่า พอเขาใบไม่สวย เราก็จะตัดออก นี่เห็นไหมคะ ปลูกไว้ในกระถาง ปลูกไว้ร่วมกันกับต้นไม้หลายชนิดเลยนะคะ แต่ละต้นก็มีความงาม นี่ค่ะ ให้เห็นกันชัดๆเลย ค่ะ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ